สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML สำหรับขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของแท็กคำสั่ง table นะครับสำหรับการกำหนดขอบเขตหรือว่าการสร้างตารางขึ้นมาบนหน้าเว็บเพจนะครับซึ่งแท็กคำสั่ง table ก็จะประกอบไปด้วยคู่ของแท็กคำสั่งแบบเปิดนะครับซึ่งก็จะเขียนอยู่ดังตัวอย่างนี้นะครับและสิ้นสุดการทำงานหรือว่าสิ้นสุดขอบเขตของตารางนะครับด้วยการใช้ในส่วนของ slash table นะครับแท็กนี้เรามีการเรียนรู้ในเรื่องของตารางครับในขั้นตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของแท็กคำสั่ง tr และ td กันต่อครับการเขียนคู่แท็กคำสั่งของ tr และ td นะครับก็จะต้องถูกเขียนไว้ภายในแท็กคำสั่ง table ซ้อนกันอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นการแบ่งรายละเอียดหรือว่าแบ่งขอบเขตของตารางนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีที่นะครับคู่แท็กคำสั่งของ tr ครับจำนวน 1 คู่นะครับก็จะเป็นการแบ่งแถวทางด้านแนวนอนนะครับ1แถวและเช่นเดียวกันครับคู่แท็กคำสั่งของ td 1 คู่ก็จะเป็นการแบ่งคอลัมน์หรือว่าแบ่งในส่วนของแนวตั้งนะครับ1คอลัมน์เช่นเดียวกัน ในกรณีที่ภายในตารางครับเรามีการเขียนคู่แท็กคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเราอาจจะเขียนในลักษณะของการเพิ่มคู่แท็กคำสั่ง tr อีก1คู่และเพิ่มคู่ของ td อีก1คู่นะครับก็จะเป็นการกำหนดขอบเขตของตารางนะครับโดยที่นะครับตารางก็จะทำการแบ่งนะครับในส่วนของแถวที่เป็น tr นะครับจำนวน2แถวนั่นเองและแบ่งคอลัมน์นะครับภายในแถวจำนวน1คอลัมน์ทั้ง2แถวนะครับลักษณะนี้นะครับตารางก็จะถูกแบ่งออกเป็น2คอลัมน์นั่นเองนะครับโดยที่นะครับเราสามารถที่จะกำหนด property หรือว่าคุณสมบัติภายในแถวได้นะครับด้วยการกำหนด property ยกตัวอย่างเช่น bg color นะครับเป็นการกำหนดสีพื้นหลังให้แถวของตารางนะครับในที่นี้ตารางแถวแรกนะครับกำหนด G color เป็น red ก็คือสีแดงนะครับเช่นเดียวกันครับในส่วนของแถวที่ 2 เราทดลองในการแบ่ง bg color หรือว่ากำหนดสีพื้นหลังให้กับแถวที่2นะครับ bg color ของแถวที่ 2 เป็น yellow ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับเมื่อเว็บเบราว์เซอร์ทำการประมวลผลครับเราจะเห็นนะครับโครงสร้างของตารางบนหน้าเว็บเพจถูกแบ่งออกเป็น 2 แถวนะครับโดยที่มีจำนวนคอลัมน์1คอลัมน์นั่นเองนะครับแถวแรกครับก็คือในส่วนของคู่นี้นะครับ bg color เป็น red นะครับและแถวที่2ครับก็คือ bg color เป็น yellow นะครับนี่ก็คือตัวอย่างของการทำงานกับตารางครับโดยมีการแบ่งแถว 1 แถวนะครับและคอลัมน์1คอลัมน์สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็ยังคงเรียนรู้ในเรื่องของแท็กคำสั่งของตารางครับแล้วเราจะมาทำการทดลองนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงลักษณะไหนเกิดขึ้นกับตารางเมื่อเราใช้งานคู่แท็กคำสั่งของ tr และ td นะครับเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา HTML ครับขอบคุณครับ